สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำผัดถั่วงอกใส่หมูใส่ไข่ สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือถั่วงอกพอประมาณ ไข่ไก่หรือไข่เป็ดก็ได้นะจ๊ะ หมูเนื้อแดงหั่นเป็นชิ้นพอดีคำ หรือใครจะใช้เป็นสามชั้นหรือเบคอนก็อร่อยจ้า มาเริ่มกันเลย กระทะเราก็มีน้ำมันพอประมาณ ใส่กระเทียมสับลงไป คนไปคนมาให้กระเทียมสุก ใช้เวลาไม่นานกระเทียมก็จะสุกขึ้นจ้า จากนั้นเอาเนื้อหมูใส่ลงไป ผัดคนไปคนมาเนื้อหมูก็จะเริ่มสุกขึ้น สังเกตดูว่าจะเปลี่ยนเป็นเนื้อสีขาวขึ้นจ้า จากนั้นใส่ไข่ไก่ลงไป ตีให้ไข่แตกแล้วก็คนให้เข้ากันกับหมู คนไปคนมาแบบนี้ใช้เวลาสักแป๊บหนึ่งนะคะ เพื่อให้ไข่สุกทั่วถึงกัน จากนั้นใส่ถั่วงอกลงไปเลย สามารถใส่เยอะๆได้เลยนะคะ เพราะถั่วงอกเขาจะยุบลง คนให้เข้ากันจ้า แล้วก็เริ่มปรุงรสได้เลยจ้ะ ผงปรุงรส น้ำมันหอยใส่เยอะๆได้เลยนะคะ อร่อยมากค่ะ ซอสปรุงรสฝาเขียวสักเล็กน้อย แล้วก็น้ำตาลทรายนิดนึงค่ะ ตัดหวานแค่เล็กน้อยพอ จากนั้นก็คนเลยจ้า ก้นกระทะเราก็จะมีน้ำเล็กน้อยนะคะ คือน้ำเขาออกมาจากถั่วงอกค่ะ ชิมรสชาติดูจะเป็นรสชาติเค็มหอมนัวตัดหวานนิดนึง ใช้เวลาไม่นานค่ะ ผักก็จะสุกก็จะยุบตัวแบบนี้ค่ะ ดับไฟแล้วก็ตักใส่จานไปกินข้าวกันได้เลย